ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เตียโก้พูดถึงชัยชนะเหนือแมนยูเต็ดฟีร์มีโน่เกมชิงชนะเลิศนัดถัดไปและอีกมากมาย ติอาโก้ อัลคันทาร่ากำลังรอคอยเกมนัดชิงชนะเลิศนัดถัดไปของลิเวอร์พูลหลังจากเพิ่งบุกชนะแมนยูเต็ด 4-2 ในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา และนี่คือสิ่งที่เจ้าของเสื้อเบอร์ 6 กล่าวกับ liverpoolfc.com หลังจบเกม เตียโก้มันเป็นเกมมหัศจรรย์ที่น่าดูมาก มันเป็นอย่างไรที่ได้ลงเล่น ยิ่งกว่ามหัศจรรย์ที่ได้ลงเล่น เราเผชิญหน้ากับทีมที่แข็งแกร่ง พวกเขาเล่นได้อย่างมหัศจรรย์ในฤดูกาลนี้ และผมคิดว่าส่วนใหญ่ครึ่งเวลาหลัง เราเล่นได้ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเรา มันเป็นการแสดงสปิริตที่ดีจริง ๆ ในการตอบสนองในวิธีการที่คุณทำได้ในช่วงท้ายครึ่งแรก และการเริ่มต้นครึ่งเวลาหลัง มันไม่ง่ายนักในครึ่งเวลาแรก แต่เราเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพในการทำประตู ในครึ่งเวลาหลังผมคิดว่าเราเหนือกว่า เราสร้างสรรค์โอกาสได้อย่างมากมาย เราน่าจะทำประตูได้มากกว่าที่เราทำได้ มันเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมสำหรับโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่เขาอยู่ถูกที่ถูกเวลา เขาเป็นนักเตะที่สำคัญมากสำหรับเรา ผมคิดว่าเขาเป็นศูนย์หน้าที่เห็นแก่ตัวน้อยที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นในอาชีพของผม เพราะว่าเรามักจะพยายามเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่ยังเป็นดาวยิงชั้นยอดเช่นกัน คุณรู้สึกอย่างไรที่ได้ลงเล่นร่วมกับฟาบินโญในแดนกลาง ซึ่งช่วยดึงสิ่งที่ดีที่สุดของคุณออกมา อย่างที่ผมเคยพูด มันดึงสิ่งที่ดีที่สุดจากเราทุกคนที่แฟบอยู่ในแดนกลาง เขาคุมจังหวะตอนที่เราไม่ได้ครองบอลเช่นกัน เขาปิดช่องที่เราต้องการ ตอนที่เขาอยู่ตรงนั้น เขาเป็นคนสำคัญมากสำหรับเราทุกคน ตอนนี้ทีมไม่แพ้7นัดติดต่อกันแล้ว คุณรู้สึกว่าเรียกโมเมนตัมที่ดีกลับมาได้นิดหน่อย และในช่วงเวลาที่เหมาะสมแบบนี้หรือไม่ ผมคิดว่าเราแก้ไขความผิดพลาด 2-3 อย่างจากในอดีต และเราไปถึงไม่ใช่จุดสุดยอด แต่ใกล้เคียงกับเวอร์ชั่นสุดยอดของเรา ในท้ายที่สุดเรามีเป้าหมายที่เหมือนกับทีมอื่น มันคือการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกและติดท็อปโฟร์ในพรีเมียร์ลีก สุดท้ายนี้ข้อความสำคัญในหมู่นักเตะต้องไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้เสียไป และเก็บชัยชนะใน 3 นัดที่เหลือจากเวสต์บรอม เบอร์ลี่ และคริสตัลพาเลส ผมคิดว่าข้อความสำคัญที่สุดสำหรับเราในตอนนี้สำหรับแฟนๆสำหรับครอบครัวสำหรับทุกคนในทีม เรามีเกมนัดชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ นั่นคือข้อความสำคัญที่เราต้องถ่ายทอดออกไป อย่าให้หนึ่งเรื่องร้ายมากลบหลายร้อยล้านเรื่องดี ขอขอบคุณบทความจากฮัสลอนโซ เจอร์เก้น คล็อปป์เคยยอมรับว่าหนึ่งในเรื่องผิดพลาดมากที่สุดในชีวิต คือการตัดสินใจไม่ดึงซาดิโอ มาเน่ไปอยู่ด้วย สมัยยังคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขาประทับใจฝีเท้าของมาเน่ตั้งแต่ช่วงโอลิมปิกเกม 2012 เขาเฝ้าดูมาเน่ตลอดตอนเล่นในลีกประเทศออสเตรีย ดอร์ทมุนด์และเซาบวกนัดเจอพูดคุยกัน แต่ท้ายสุดเป็นคล็อปเองที่ตัดสินใจยกเลิกดีลนี้ ด้วยเหตุผลว่าตอนนั้นดอร์ทมุนด์มีข้อจำกัดคือซื้อผู้เล่นตำแหน่งนี้ได้แค่คนเดียว ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงไม่ดึงเขาไปร่วมงานด้วยกันตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ผมชอบเขานะ ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของความรู้สึกซะมากกว่า ตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์เราสามารถซื้อนักเตะในตำแหน่งนี้มาร่วมทีมได้แค่คนเดียว ไม่ใช่2หรือ3คน ดังนั้นเป้าหมายของเราเลยต้องเป็นคนที่เข้ากับทีมในตอนนั้นๆ อย่างสมบูรณ์แบบ คล็อปเผย ซัมเมอร์ปี 2014 มาเน่ย้ายจากเซาบวกไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันและอัปเกรดตัวเองจนเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองในศึกพรีเมียร์ลีก หลายทีมยักษ์ใหญ่ไม่ว่าเชลซี อาร์เซนอล แมนซิตี้ หรือแม้แต่ลิเวอร์พูลต่างโดนมาเน่ในคราบผู้เล่นเดอะเซนต์เล่นงานทั้งหมด ฤดูกาล 2016-2017 เป็นปีที่คล็อปได้คุมทีมลิเวอร์พูลเต็มตัวเป็นปีแรก คล็อปคิดจะสร้างลิเวอร์พูลขึ้นมาใหม่ และมาเน่คือนักเตะที่เขาจะดึงเข้ามาเป็นแกนหลัก ตลอดระยะเวลากว่า 5 ฤดูกาลมาเน่แทบไม่เคยทำให้คล็อปผิดหวัง ช่วงไหนที่ซาลาห์ไม่ยิงหรือฟีร์มีโน่มาตรฐานตกลง มาเน่ยังคงเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกที่คล็อปไว้ใจได้เสมอ จนกระทั่งฤดูกาลนี้ผลงานของมาเน่ตกลงชัดเจน จนตกเป็นเป้าเสียงวิจารณ์ อย่างไรก็ตามคนที่เชื่อมั่นเข้ามาตลอดก็คือคล็อปผู้เป็นเจ้านายของตัวเอง เมื่อพิจารณาถึงแนวความคิดของเซเดลแล้วนั้น แน่นอนว่าเขาอยากทำผลงานให้ออกมาดี แต่นี่คือความเป็นจริงที่เขาเจออยู่ในตอนนี้ กองหน้าทุกคนในโลกต่างก็รู้จักสถานการณ์แบบนี้ดี คล็อปเผย ผมไม่กังวลเลย แต่ก็แน่นอนเช่นกันว่า ผมมองเห็นถึงเรื่องนั้น หมายถึงเรื่องฟอร์มตก มันชัดเจนอยู่แล้วเรากำลังปรับปรุงมันอยู่ นั่นเป็นคำตอบแบบเดียวที่ผมพอจะพูดได้ในตอนนี้ เกมแดงเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาเน่อารมณ์ไม่สู้ดีนักจากการต้องเริ่มต้นด้วยการเป็นตัวสำรอง และเขาเลือกเมินเฉยต่อคล็อปที่เดินเข้ามาพยายามไปจับมือหลังจบเกม การกระทำนั้นตกเป็นประเด็นที่พูดถึงในวงกว้าง แกรมซูเนสและไมเคิลโอเว่นออกมาตำหนิว่านี่คือพฤติกรรมไม่เหมาะสม และตั้งคำถามว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลกับอนาคตของมาเน่กับลิเวอร์พูลหรือไม่ อย่างไรก็ดีเป็นอีกครั้งที่คล็อปเลือกอยู่ข้างลูกทีม เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ในเมื่อที่ผ่านมาคุณทำดีมาโดยตลอด ถ้ามีใครที่แสดงความเคารพต่อผมมากถึง 5 ล้านครั้ง และมีเพียงครั้งเดียวที่ไม่แสดงความเคารพต่อผมแล้วก็ ผมถามหน่อยว่ากรณีไหนที่จะมีความสำคัญมากกว่ากัน โลกนี้อยู่ในสภาพที่ว่าคุณทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว กลายเป็นเรื่องใหญ่โตจนเกินเหตุ ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ผมหวังว่าเจ้านายของพวกคุณจะไม่ลืมคุณงามความดีทุกอย่างที่คุณเคยทำมา ถ้าหากคุณไม่ได้แสดงความเคารพต่อเขาเพียงแค่ครั้งเดียวนะ คล็อปยังยกตัวอย่างตัวเองขึ้นมาว่าสมัยเป็นนักฟุตบอลเขาก็เคยทำเรื่องคล้ายๆกันมาแล้ว ผมไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลย ถ้าคุณเคยเห็นผมสมัยเป็นนักเตะแล้วก็ ผมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมเคยทำในตอนที่คุมอารมณ์ไม่อยู่นะมันบ้าบอมากๆ ทั้งที่ผมเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนคนทั่วไปสุดๆ ผมเคยทำแบบนั้นเหมือนกัน เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนั้น แล้วจากนั้นก็จะสะสางให้มันจบๆไป ทุกอย่างจะไม่เป็นอะไรก็แค่นั้นแหละ คำพูดของคล็อปคือสิ่งที่เราเห็นได้ทั่วไปในชีวิต แม้มันจะเป็นเพียงหนึ่งในเรื่องร้ายจากหลายร้อยพันเรื่องดี คนเรามักมองเรื่องแย่ๆของคนอื่น แล้วมากลบกับเรื่องดีๆที่เขาคนนั้นเคยทำไว้ ฟังคล็อปจบแล้วกลับมาย้อนพิจารณาตัวเอง ผมได้อะไรดีๆจากคำพูดนี้ของเขามาให้คิดเยอะเลย เจอร์เก้น คล็อปเป็นมากกว่าโค้ชฟุตบอลจริงๆ เก็บตก 7 ประเด็นที่น่าสนใจจากเกมแมนยูไนเต็ดแพ้ลิเวอร์พูล 2-4 ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะนัดแรกในโอลด์แทรฟฟอร์ดในรอบ 7 ปี และเพิ่มความหวังในการติดท็อปโฟร์จากชัยชนะเหนือแมนยูไนเต็ด 4-2 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา และจากเหตุการณ์หลายอย่างในเกมที่ดิโอโก้ โชต้า โรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่ และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ทำประตูได้ นี่คือ 7 ประเด็นที่เรารวบรวมจากเกมดังกล่าว ค่ำคืนสุดดราม่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เกมแดงเดือดในระยะหลังมักจะไม่สนุกเร้าใจมากนักแต่ผิดกันกับเกมที่หงแดงต้องการชัยชนะเพื่อรักษาความหวังในการไปเล่นแชมเปี้ยนลีก มันเริ่มจากนาทีฟิลิปสกัดลูกยิงของบรูโน่ เฟร์นันเดสเข้าประตูไปตั้งแต่นาทีที่ 10 แม้ว่าฟิลิปน่าจะได้จุดโทษในเวลาต่อมาแต่ถูกปฏิเสธหลังจากนั้นแต่ทีมเยือนก็ยังสู้จนกลับมาแซงนำ 3-1 แม้มาคัส แรดฟอร์ดจะพยายามคัมแบ็กด้วยการยิงคืนในครึ่งหลังแต่ซาร่าปิดเกมได้ในนาทีที่ 90 ในฟอร์มการเล่นที่เหมาะสมทุกประการกับ 3 แต้ม การเพิ่มความกดดันให้กับคู่แข่ง พรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์มีผลต่อการแข่งขันที่พลิกสถานการณ์การลุ้นพื้นที่ยุโรปโดยเฉพาะความพ่ายแพ้ในบ้านของเชลซีต่ออาร์เซนอล 0-1 เมื่อวันพุธทำให้ลิเวอร์พูลมีความหวังเต็มที่หากชนะแมนยูไนเต็ด ตอนนี้ทีมของคล็อปอยู่อันดับ 5 ของตารางคะแนนตามหลังเชลซีและเลสเตอร์ 4 และ 6 แต้มตามลำดับขณะที่เหลือเกมในมือมากกว่าทั้งสองทีมที่จะพบกันเองในวันอังคารหน้า ตอนนี้หงแดงตั้งเป้าจะเพิ่มโอกาสของพวกเขาในทริปเยือนเวสต์บรอมในเกมช่วงบ่ายวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่น บ๊อบบี้อยู่ถูกที่ถูกเวลา 2 ครั้ง ฟีร์มีโน่ที่ได้ลงตัวจริงในเกมนี้กลับมาทำประตูอีกครั้งได้อย่างสมบูรณ์แบบหลังจากยิงไม่ได้มาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมแต่เราเรียกสัญชาตญาณกลับมาอีกครั้งในเกมสำคัญและจังหวะสำคัญทั้งก่อนและหลังพักครึ่ง ลูกแรกเขาแสดงความแข็งแกร่งในการเบียดตัวประกบและเข้าไปมงลูกฟรีคิกของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเข้าไปหลังจากนั้นก็ซ้ำลูกยิงของอเล็กซานเดอร์โนที่ถูกปัดจากดีเนสันเข้าไปอีก 2 ประตูที่คุ้มค่ามากกับการรอคอยเทรนต์โดดเด่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดดาวเตะเลือดสเกลเซอร์โชว์ฟอร์มเหมาะสมกับตำแหน่ง Man of the Match ทั้งการเปิดฟรีคิกทางด้านขวาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกให้ฟีร์มิโน่มงและยังยิงให้เพื่อนร่วมทีมคนเดิมซ้ำเข้าไปต้นครึ่งหลัง เขายังจ่ายให้เพื่อนได้ยิง 5 ครั้งในค่ำคืนนี้และเป็นผู้นำสถิติทั้งหมดทั้งจับบอลยิงครอสจ่ายบอลในแดนคู่แข่งตัดบอลและเก็บบอลคืนอเล็กซานเดอร์โนยังทิ้งท้ายเกมอย่างงดงามด้วยการสวมปลอกแขนกัปตัน ตัวเลขที่น่าทึ่งของซาลาเกมค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นนัดที่ 200 ในพรีเมียร์ลีกของซาลากับหงแดงที่พลาดเพียง 7 นัดนับตั้งแต่ย้ายมาในปี 2017 และประตูในนาทีสุดท้ายของเขาเป็นจังหวะโต้กลับที่เด็ดขาดเหมือนที่เคยยิงแมนยูในเดือนมกราคม ประตูดังกล่าวเป็นลูกที่ 30 ในฤดูกาลนี้จากทุกรายการและรวม 124 ประตูให้กับหงแดงรั้งอันดับ 12 ในประวัติศาสตร์ของสโมสร และมีแค่ 2 คนที่ทำได้มากกว่าเขาใน 200 เกมแรกกับลิเวอร์พูลคือโรเจอร์ฮันต์และกอร์ดอนฮอดสัน ยอดมนุษย์ค่ำคืนที่สำคัญของแนท ฟิลิปดึงดูดช่วงเวลาสำคัญในเกมนี้ทั้งการสกัดเข้าประตูตัวเองและถูกปฏิเสธจุดโทษหลังการเข้าสกัดของไบยี่แต่ความมุ่งมั่นของเขาไม่ลดละ และช่วยให้โชต้าทำประตูตีเสมอและเจ้าของเบอร์ 47 ยังสกัดบอลจากเส้นประตูในช่วงสถานการณ์ยังเป็น 3-2 ที่เมสันกรีนวูดเกือบจะตีเสมอ มันเหมือนกับรถไฟเหาะเขากล่าวมันเป็นเกมที่แปลกและมันเรียกร้องหลายอย่างจากเราการทำงานหนักมากมันเป็นเกมที่ขี้เหร่แต่เราทำให้มันเข้าทางอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดี มันเป็นอีกก้าวในทิศทางที่เหมาะสมเรายังมีเหลืออยู่อีก3เกมแต่มันเป็นค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา บอสยุติการรอคอยชัยชนะเหนือแมนยูไนเต็ด แน่นอนคล็อปประสบความสำเร็จมากมายในแอนฟิลด์แต่สิ่งที่ขาดไปก็คือชัยชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและหลังจากเสมอ 4 และแพ้ 2 จาก 6 เกมที่มาเยือนก่อนหน้านี้สนามที่หงแดงไม่ชนะตั้งแต่ปี 2014 แต่ตอนนี้คล็อปกลายเป็นผู้จัดการทีมหงแดงคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ 85 ปีที่นำทีมทำได้ 4 ประตูในโปรแกรมที่นี่ ผมชอบช่วงนี้ถ้าพูดตามตรงผมคงต้องบอกว่าเราต้องการมันมากที่สุดในค่ำคืนนี้ซึ่งเราทำได้แต่ผมรู้ว่ามันยุ่งยากมากนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องรอนานมากกว่าที่เราจะทำได้ ผู้จัดการทีมกล่าว แต่ผมคิดว่าค่ำคืนนี้มันคู่ควรทุกประการ กับทีมที่กำลังเข้าฟอร์มมันเป็นค่ำคืนที่เหมาะสมจริงๆผมพอใจมากกับวิธีการที่เราเล่นเรามีช่วงเวลายากๆในเกมแต่เราเอาชนะมันได้ และมันทำให้ผลการแข่งขันออกมาดีตามที่ควรจะเป็น 5 กุนซือแชมป์พรีเมียร์ลีกผู้เก็บแต้มต่อนัดได้ดีที่สุด มันคงเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดว่าใครเป็นคนที่เก่งที่สุดตลอดกาลในประเด็นต่างๆเพราะแต่ละคนก็มีความคิดและความชอบแตกต่างกันไปอย่างล่าสุดที่ร็อบบี้ซาเวจออกมาพูดว่าโจเซฟ กวาร์ดิโอลาเป็นกุนซือที่เก่งที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกแต่บางคนก็มองว่าเขายังเทียบเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมของแมนยูไนเต็ดไม่ได้ อย่างไรก็ตามเรื่องตัวเลขผลงานการคุมทีมนั้นคือสิ่งที่เป็นรูปธรรมจนไม่สามารถปฏิเสธได้และถึงแม้มันจะเอามาฟันธงไม่ได้ว่าคนคนนั้นเก่งกว่าอีกคนหรือไม่แต่มันก็เป็นข้อมูลที่สามารถมองถึงฝีมือของพวกเขาได้ดีในระดับหนึ่งซึ่งวันนี้เรามีอันดับ 5 กุนซือที่มีค่าเฉลี่ยการเก็บแต้มต่อ1นัดได้มากที่สุดของพรีเมียร์ลีกมานำเสนอกัน โดยจะนับเฉพาะคนที่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาก่อนลองไปดูกันดีกว่าว่ามีใครกันบ้าง อันดับ 5 โรแบร์โต มันชินีกุนซือแห่งประวัติศาสตร์ของแมนซิตี้ผู้พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้เป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรถึงแม้ก่อนหน้านั้นมันชินีจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับมากนักแต่ความสำเร็จครั้งดังกล่าวก็ทำให้ชื่อเสียงของเขาดีขึ้นและทำให้เขาเป็นขวัญใจคนหนึ่งของสาวกแมนซิตี้มาจนถึงทุกวันนี้ โดยผลงานค่าเฉลี่ย 2.05 คะแนนต่อนัดทำให้มันชินีเป็นกุนซือที่เก็บแต้มเฉลี่ยต่อเกมได้ดีกว่าคนอย่างคาร์โล อันเชลติ อาร์แซน เวนเกอร์ และโชเซ่ มูรินโญ่ด้วยซ้ำแถมทีมของเขาก็ยังมีจุดเด่นที่ดีในด้านเกมรับตามสไตล์กุนซือชาวอิตาเลียนเพราะเสียไปเพียง 0.83 ลูกต่อเกมดีกว่าของมูรินโญ่ที่เสียไป 0.84 ลูกต่อนัดด้วย อันดับ 4 เจอร์เก้น คล็อปป์แม้ว่าจะเพิ่งเข้ามาคุมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี 2015 แต่กุนซือชาวเยอรมันก็พาทีมทำผลงานได้ยอดเยี่ยมสุดๆจนทำให้ทีมมีพัฒนาการอย่างรวดเร็วและส่งผลให้หงส์แดงเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกของซีซั่นก่อนได้โดยถึงแม้ฤดูกาลนี้ฟอร์มจะตกลงไปแต่หลายคนมองว่ามันเป็นอุบัติเหตุอย่างหนึ่งเท่านั้นเพราะนักเตะหลายคนของทีมโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักนั่นเอง หนึ่งในสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าคล็อปทำผลงานได้โดดเด่นก็คือเขาพาทีมเก็บแต้มได้เฉลี่ยถึง 2.09 นัดต่อเกมด้วยกันตลอดการคุมทีมในพรีเมียร์ลีก 216 นัดที่ผ่านมาแถมทีมของคล็อปยังมีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมระดับยิงได้ 2.07 ลูกต่อนัดด้วย อันดับ 3 อันโตนิโอ คอนเต้ ถึงแม้โรมัน อับราโมวิชจะสร้างอาณาจักรเชลซีได้แข็งแกร่งระดับที่กวาดแชมป์ไปครองได้หลายต่อหลายรายการ แต่เขาก็มีภาพลักษณ์ที่แย่ในด้านการใช้กุนซือเปลืองเหมือนกัน เพราะไม่ว่ากุนซือคนนั้นๆจะพาทีมได้แชมป์มากแค่ไหน หรือทำผลงานได้ดีเพียงใด แต่หากทำทีมขัดใจเสี่ยหมีแล้วก็ พวกเขาก็มีโอกาสโดนเด้งได้ทุกเมื่อ คอนเต้ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด เพราะนี่คือกุนซือที่มีค่าเฉลี่ยการเก็บแต้มต่อหนึ่งนัดดีที่สุดเป็นอันดับ 3 ในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเลย จากการทำไป 2.14 แต้มต่อนัด แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังต้องบอกลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อยู่ดี อันดับ 2 เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ด้วยความที่สามารถพาแมนเชสเตอร์ได้แชมป์ลีกมาครองมากถึง 13 สมัย ทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เฟอร์กูสันต้องอยู่ในอันดับต้นๆของชาร์ตนี้ โดยเขาพาทีมเก็บแต้มได้ถึงเฉลี่ย 2.16 แต้มต่อนัดด้วยกัน จากการที่ชนะ 528 เกม ผ่านทางการนำทีมลงเล่น 810 นัด ผลงานดังกล่าวเคยทำให้เฟอร์กูสันครองอันดับหนึ่งของกุนซือที่เก็บแต้มเฉลี่ยต่อเกมได้มากที่สุดตลอดกาล เป็นเวลาหลายปีชนิดที่ว่าแม้กระทั่งกุนซือสมองเพชรอย่างเวนเกอร์หรือมูรินโญ่ยังแซงเขาไม่ได้ แม้ว่าทั้งคู่จะได้คุมทีมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกหลังจากที่เฟอร์กูสันวางมือไปแล้วก็ตาม แต่แล้วการเข้ามาของชายคนหนึ่งก็ทำให้เฟอร์กูสันต้องตกบัลลังก์ อันดับ 1 โจเซฟ กวาร์ดิโอลา 2.34 แต้มต่อนัดคือค่าเฉลี่ยแต้มที่กวาร์ดิโอลาเก็บได้นับตั้งแต่เข้ามารับงานกับแมนซิตี้เมื่อปี 2016 ซึ่งมันมาจากการที่เขาพาทีมชนะได้ถึง 138 เกมจากทั้งหมด 187 นัด โดยหากเทียบเรื่องแต้มต่อนัดของเฟอร์สันแล้วนั้น กวาร์ดิโอลาก็ทำได้มากกว่าถึง 0.18 แต้มต่อเกมเลยทีเดียว นอกจากนี้แมนซิตี้ของกวาร์ดิโอลาก็มีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมมากๆด้วย เพราะทีมของเขาทำประตูต่อเกมได้ถึง 2.43 ลูกต่อนัดเลยทีเดียว แถมยังมีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงลิบถึง 73.8% อีกต่างหาก ขอขอบคุณ AFB Sport 88 เว็บไซต์กีฬาน้ำดีที่สุด เร็วที่สุด เชื่อถือได้ แอดไลน์ครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ